สบายดีพี่น้องสบายดี fc เบิดสู่หูสู่คนเนาะวันนี้เข้าไปเห็นต่อมากเนาะพี่น้องเออเพิ่งลงมาต่อเพิ่งมากเนาะพี่น้องเบาเองก็ปลดรับไปเบิ่งหยาดนี่จิบบ้านมู่จิบบมีเนาะก็เลยเอามาลอกเอามาอีเนาะพี่น้องไปแย่เบิ่งอากูยมันแตกหักหัวแล้รู้วาตะป้าผูดไปยังน้ำมากมันยืนอยู่ข้างเข่าหน้ากับน้ำมากเบาเองก็เข้าไปในเต็นเนาะโหลดเข้าไปในเต็นค่ะ ไงเทียงฮะบื้อเขาไปชีหาโตปุ๊บผมมาหายดอนทางนี่เหนื่ยหนิมันก็บินวนเวียนวนเวียนอย่างนี้พี่น้องเอ้ยเผื่อไม่ฉี่หนีปุ๊บทุกมันหนักมาดีเนาะคิดว่ามันสีบนน้าปันนี้คิดว่ามันสีออกมาได้แถวหนน้อยนึงหล่อยกันแลน่ใหม่ไปแหน่เงยเงยเงยูอาลงมาแตกไพ่แตกมัดบาดนี่ตอดเบาเอตัวหนึ่งเนาะอยู่ขาขั้นบ้านอันนี้กันใส่เบาเอได้เติบได้ขั้นโบนโหลดไว้จากเต็นท์ฮะแดงเข้ามาหนิมันก็บนเวียนอยู่แถวหนี้เมืองยาหน่ก็แนนเขา ปวดเพื่องอยู่น่ะนี่มันเข้าไปบ่ได้ตอนนี้เ้ากันตังสีไปเอาเนาะพี่น้องกำลังเห็ดแนว่ยดมันอยู่ไม่ไม่กฤษีบดมันอีกแล้งเนาะกฤษีบดนี่ไล่อีกแล้วบาดนี่ฮะเพราะว่าใส่พวกสามสิบนาทีครับบัวได้สุดจัดสการเบิรงกบัวได้แล้วจอดไว้ตัวหนึ่งปั๊บแลนมาโอ้จักร้ายฉีบไอ้ดอนนะส่วนไปแยน่เบิร์กเหมือนแนี่ยเห่เบิร์ก มันเป็นฝูงควงตะเวีเนาะมันสัตว์มาทางมัฝูงควงตะเวียดบกกระเด็นเลยเนาะตอนนี้กำลังเดินทางไปพี่นอ๊อฟมันหลงวนกันเนาะบางอย่างในเขาเย่มันมีแตกออกมาพี่น้องเลยโอ้ตอดบอเอตัวนึ่งปากแห้ง

mày vậy chụt lên con ngay ngay đi mình thử nói đang cái bài đấy tẹt đấy lại chờ lại nó không chờ ได้ได้ได้แล้วนะเอามันขวัญามันะไ่ไไไอกไได้อทีใส่ตัวกใส่ใหม่ก่อนคบบ่เออจะมากระถือยงไหม่ยอนะไม่จะแง่ึ้นไม่โดดใช้่แง่กันไป

แน่นได้ Yeah. No. โอ้ยโอ้ากซีบบังเกิดอะไรเอายจูดมือออเอ่ใช้ไหมพะย่ะจอนยนได้ไมบ้นนี้มแต่หนามตอนนี้เรเอามาเอาเพื่อนให้ พรเอ็ดอนถายอย่างนาะโอ้ถือควันไปเรียวแตกพี่หว่าออกพี่น้องเลยตะกี้ถ้าบอกแล้มีควันไพ่พอจูดไพ่แล้วครับไม่กับบอมาตอมเลยเนาะ

แล้วก็ไปขีดอังดีกว่ามุ่งเป็นขี่เน้นเหมือนเพื่อนงี้ดีโอ้ขวัญจิ๋วแต่บ้านนี่มันจะยัดแนวพุทธมัน,น,อ,น,น,น,อ,มนอันนี้มันมาแนน,ม,นมันจะเอาันนี้ใส่ให้อีซังดี บอกว่มันคือเผื่องมัดเลยเปร่าๆใช้กระไพรมาจิจุ๋น ruột lúc đây Thấy phải cho bố tay tay nó Nó tay tay nó nó tay tay quận cứ vô đục Đây này cái này nó cái ừ một ừ thì ừ tông ừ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  nó, xóa, nó à, à, tui, tui. Không, ông, không ừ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  chuột này đấy nhỉ chuột nhỉ คือติดว่ะ

nhà hiện cũng khoan lại rồi kìo con á này mỏng là, đá bài, nó mọt. Ừ. Ừ. là khăn mồm nó chỉ định như nó ăn thứ vậy hả หลายอยู่เบิดอ่อันนี้เป่นปุ่มในอ่โมงดหัอมันหักนะปลาไหลมาอะไรนะหัวน้ำเต็มเลยปลาวนาจนเบิดเพื่มันโมเมนมันเบิดละ luộc cái nhảy. bên anh em Đi, bỏ. Bỏ cái này nào. Ôi, xịt lại quần ảm đây. chết. Anh này, tại bà lại anh ấy mướn không? Mướn lăng này nó, mướn anh ấy nó. Đẩy đâu มันเมาออกดมอันนี้ควันอีกแม่ทานนอนเป็นัตอ่อนเบอรจะมันออกนี่โอ้ควันเออหตัวนี้น่นี่ที่นถือควันะกัเมาเนาะควนนยังชิบอันนี้มีความหวานเอ๊ที่ใด้ไปว่องเราโอ้โอเเดือดุนออก thì ông phượng thẳng đẹp không khỏi đây này phi động em ạ Ủa, lên này อแมาจากเขาเพิ่มมากนะพี่น้องไงพี่ได้เป็นด่างอันนี้มัพี่ดายเปเนาะอืงเก็มยังกับบุตรใหญ่โตนี่มั้ยดุมมั้ยดุมมั้งถึงจนแก่หมดอ่ะเกือบเนาะมันมีอะไรหนีเนาะมันมันหักเบิดเด็บนี่มันหักเบิดเดินแม่มันออกมาดีเนาะมันจะซุ่มหนีนี้มีลูกหน่อย เป็นใจอะไรคือว่าบมมีหัวหน้ามาเนาะอ๋อชิคชายนะกระมาณนี้เนาะไปเอาเผิ่อให้แล้วจะเอากดหัวหน้าเรามีกันก็จบไปเพียงเทมี้นะพี่น้องขอบคุนที่มาบ๊ายบาย